แพรอายุ 17 ปี เรียนอยู่ม.5 โรงเรียนประจำอำเภอ เธอสวยแบบบ้านๆ ผิวสองสี ผมยาวรวบหางม้า แต่งตัวเรียบร้อย แต่แววตาดื้อเงียบ น้ำเสียงแข็งๆ เธออาศัยอยู่กับแม่สองคนในบ้านไม้เก่าปลายนา หลังคาสังกะสี ฝาไม้บางแผ่นเริ่มผุ พื้นบ้านเอียงเล็กน้อย แม่ของแพรชื่อสายใจ เป็นแม่ค้ากล้วยทอดในตลาด ทุกเช้าแม่จะขี่จักรยานหอบของไปขายตั้งแต่ตี 5แพรไม่เคยภูมิใจกับสิ่งที่แม่ทำ เธอรู้สึกอาย โดยเฉพาะเวลามีเพื่อนมาเห็นแม่ใส่ผ้าถุงเก่า เธอมักพูดแรงใส่แม่เวลาเครียดจากโรงเรียน บ้างก็ด่าว่าแม่จนแม่เชย หรือแม่ทำให้หนูขายหน้า แม่ไม่เคยเถียงแพรเลยสักครั้ง แค่ยืนนิ่งๆแล้วเดินไปซักผ้าเหมือนไม่ได้ยิน บางครั้งเงยหน้าขึ้นมาแล้วยิ้ม แต่ในตาแดงคลอ แม่มักพูดเบาๆว่า แม่เข้าใจ ก่อนจะหันหลังกลับไปทุกครั้ง วันหนึ่งแพรโดนล้อในโรงเรียนเรื่องรองเท้านักเรียนเก่า เพื่อนแอบถ่ายรูปเธอลงในกลุ่มแคปชั่นว่าใส่ของวินเทจเหรอ แพรกลับบ้านมาด้วยความอาย ปิดประตูเสียงดัง น้ำตาไหล แต่พอแม่ถามเบาๆว่า เป็นอะไรลูกเธอกลับตะโกนใส่ทันที ก็เพราะแม่ไง ไม่มีเงินให้ซื้อของใหม่ ทำไมแม่ไม่ไปทำงานดีๆเหมือนแม่คนอื่นบ้าง จะให้หนูอยู่แบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่ เสียงแพรดังลั่นบ้าน ทำให้แม่นิ่งไปนานกว่าทุกวัน แม่หันหลังช้าๆ หยิบผ้าไปตากเงียบๆ แพรเดินเข้าห้องแล้วปิดประตูแรงๆ เหมือนไม่อยากฟังคำใด ทั้งที่ในใจแม่อยากพูดว่า แม่ขอโทษนะลูก แต่เธอกลัวว่าพูดไปก็อาจเจ็บยิ่งกว่าเงียบอยู่แบบนั้น คืนนั้นแพรนอนหนุนหมอนขาดขาดใต้พัดลมตัวเก่า เสียงจักจั่นข้างนอกดังลอดหน้าต่างไม้ผุๆ แต่เสียงหนึ่งที่แพรไม่ได้ยินเลยคือเสียงแม่ปลุกให้กินข้าว แม่ไม่ได้เรียก ไม่ได้ถามว่ากินข้าวหรือยัง เธอแค่นั่งหันหลังซักผ้าไปเรื่อยๆในความเงียบที่เริ่มเย็นชา แพรหลับทั้งน้ำตา ไม่รู้ตัวว่าคำพูดแรงๆของเธอในวันนี้กำลังสร้างรอยร้าวบางอย่างในใจแม่ ที่อาจไม่มีวันลบออกไปได้อีกเลย แพรเริ่มรู้จักโซเชียลตั้งแต่ม.ต้น เธอใช้ Facebook IG TikTok เหมือนเพื่อนคนอื่น แต่ต่างตรงที่เธอไม่เคยมีรูปแม่อยู่ในนั้นเลย แม่ไม่มี Facebook ไม่มี LINE ไม่มีมือถือแบบแตะจอ แม่ใช้โทรศัพท์ปุ่มกดจอขาวดำ แบตอยู่ได้เป็นอาทิตย์ แพรอายที่ต้องบอกเพื่อนว่าติดต่อแม่ไม่ได้ อายมากกว่านั้นคือเวลาคนถามว่าแม่ทำอะไรอยู่ เธอมักตอบว่าไม่รู้สิไม่ค่อยคุยกัน วันนั้นโรงเรียนมีงานวันแม่ ทุกคนเขียนการ์ดเตรียมพาแม่ขึ้นเวที ถ่ายรูปอวดลงสตอรี่ แพรซ่อนการ์ดไว้ในกระเป๋าไม่อยากให้แม่เห็น ตอนครูถามว่าจะให้แม่มาไหม แพรตอบทันทีว่าไม่สะดวกค่ะ แม่เห็นประกาศแปะไว้ข้างตู้เย็น เธอยิ้มแล้วถามเบาๆว่า ต้องรีบหาชุดไปงานไหมลูก แพรนิ่งไปครู่หนึ่งแล้วตะคอกกลับไปว่า อย่ามา ไม่ต้องมาให้หนูขายหน้า แม่รู้ไหม เพื่อนหนูมีแม่สวยใส่สูทมาหมด แม่จะใส่ผ้าถุงกับกลิ่นน้ำมันกล้วยทอดไปให้คนหัวเราะเหรอ แม่ยืนนิ่ง มือที่ถือผ้าเช็ดหน้าสะอาดสั่นเบาๆ แต่สุดท้ายก็ยิ้มบางๆแล้วบอกว่าแม่เข้าใจ แพรหันหลังทันที ไม่แม้แต่จะมองว่าหน้าแม่รู้สึกยังไง เธอเดินเข้าห้องแล้วล็อกประตูโดยไม่พูดอะไรอีก คืนนั้นแม่ยืนรีดผ้าอยู่เงียบๆหน้าบ้าน แสงไฟจากหลอดสีส้มสะท้อนเงาแม่บนพื้นซีเมนต์เก่า ในมือแม่คือชุดนักเรียนแพรที่แม่ซักให้ตั้งแต่หัวค่ำ แม่พับอย่างเบามือ เหมือนกำลังพับหัวใจตัวเองไปด้วย ข้างในห้องแพรนอนหันหลังให้กำแพง ใส่หูฟังฟังเพลงเสียงดัง เพื่อไม่ให้ได้ยินเสียงอะไรอีก แต่ลึกๆในใจเธอก็ยังรู้ว่า มีคนหนึ่งยังยืนอยู่หน้าบ้าน รีดผ้าให้เธอทั้งที่ถูกไล่ แม่ที่ไม่มี Facebook ไม่รู้จักแอปอะไรเลย แต่กลับรู้ดีที่สุดว่า ลูกสาวคนนี้ไม่อยากให้เธอไปไหน เธอแค่อยากอยู่ตรงนี้ เงียบๆ รอวันที่ลูกจะหันมามองอีกครั้ง แต่แพรยังไม่รู้เลยว่าวันนั้นอาจจะไม่มีอีกแล้ว เช้านั้นอากาศเย็นกว่าทุกวัน หมอกลงบางๆคลุมต้นกล้วยหลังบ้าน แม่ตื่นแต่เช้าหุงข้าว ทอดไข่เจียวหอมทั่วครัว เธอจัดจานอย่างตั้งใจเหมือนทุกวัน แพรเดินออกจากห้อง หน้าตาบูดบึ้ง ถือมือถือแนบหู เธอกำลังคุยกับเพื่อนเรื่องติ๊กต็อก แม่หันมายิ้มแล้วบอกว่าไข่เจียวเสร็จแล้วนะลูก แพรพูดใส่ปลายสายเสียงดัง แล้วหันมาบ่นใส่แม่เสียงแข็ง แม่ทำแต่ไข่เจียวทุกวันเบื่อ ข้าวบ้านอื่นเขามีต้มจืดมีแกง ข้าวแค่นี้จะกินให้อิ่มยังไง เสียงแพรดังจนแม่หยุดมือที่กำลังวางช้อนทันที แม่ไม่พูดอะไร แค่หันไปหยิบผ้ามาเช็ดโต๊ะ แพรทิ้งตัวนั่งแรงๆลงเก้าอี้ไม้ ตักข้าวแบบไม่ใส่ใจ เธอกินไปบ่นไป โดยไม่รู้เลยว่า แม่ยืนนิ่งอยู่หลังประตูครัว มือแม่ที่ถือผ้ายังสั่น ตาเริ่มแดง น้ำตาซึมลงมุมปาก แม่ไม่ได้ร้องไห้ให้เห็น เธอแค่หันหน้าออกไปทางนอกบ้าน เสียงฝูงนกบินผ่านหลังคา เสียงข้าวในหม้อยังอุ่นอยู่ แต่ใจแม่เย็นลงทุกที เหมือนมีอะไรรัดแน่นในอก เธอก้มลงช้าๆแล้วปล่อยน้ำตาหยดลงผ้าที่วางตากไว้ แพรกินข้าวเงียบๆจนหมดจาน ไม่รู้เลยว่าไข่เจียวที่กินไปนั้น มีน้ำตาแม่คลุกอยู่ด้วย ไม่รู้เลยว่าจานข้าวที่ต่อว่าไปเมื่อเช้า คือจานสุดท้ายที่แม่ทอดไข่ด้วยรอยยิ้มให้เธอ ตอนเย็นแม่ยังทำกับข้าวให้เหมือนเดิม แต่ไม่ได้ชวนกิน ไม่ได้เรียก แค่ตักวางไว้บนโต๊ะเฉยๆ แพรเห็นแต่ไม่พูดอะไร หยิบช้อนขึ้นมากินเงียบๆ ในใจเริ่มรู้สึกอึดอัด แต่ปากยังไม่ยอมเอ่ยคำขอโทษ คืนนั้นฝนตกเบาๆ แม่ออกไปเก็บผ้าเงียบๆคนเดียว มือข้างหนึ่งถือไฟฉาย อีกข้างเก็บเสื้อที่ยังเปียก แพรมองจากหน้าต่าง เห็นแม่ยืนกลางสายฝนคนเดียว แม่ที่ยอมเปียกเพื่อให้ลูกได้นอนอุ่น แม่ที่โดนด่าแต่ยังหุงข้าวทุกมื้อ แม่ที่ไม่เคยบ่นสักคำ แม้จะเจ็บทุกวัน แพรเอนตัวลงนอน แต่ตาค้างจ้องเพดาน เธอเริ่มคิดถึงคำพูดตอนเช้า เริ่มคิดถึงสีหน้าแม่ที่ไม่เถียง แต่สุดท้ายก็ไม่กล้าลุกไปหา เพราะเธอกลัวว่าจะต้องยอมรับว่าเธอพูดแรงเกินไป วันอาทิตย์แดดแรงตั้งแต่เช้า ลานหน้าบ้านร้อนจนพื้นไม้แห้งแตกร้าว แม่สายใจตื่นแต่ตี 5ขนตะกร้าผ้าออกมาซักหน้าบ้าน เสื้อผ้าในตะกร้าส่วนใหญ่ไม่ใช่ของในบ้าน แพรเดินงัวเงียออกจากห้องเห็นกองผ้าเต็มลาน บางชุดเป็นเสื้อเชิ้ตชาย บางชุดเป็นผ้าซิ่นของผู้หญิงข้างบ้าน เธอขมวดคิ้วแล้วถามเสียงแข็งว่า แม่ไปเอาผ้าใครมาซักอีก แม่เงยหน้าขึ้นมา ยิ้มอ่อนๆแล้วตอบว่า ของบ้านเจ๊นวลข้างตลาดลูก แพรถอนหายใจแรงๆแล้วเดินกลับเข้าห้องทันที เสียงซักผ้าดังซ่าๆสลับกับเสียงแม่ฮัมเพลงเบาๆ แต่ในใจแพรเริ่มรู้สึกอาย โดยเฉพาะถ้าเพื่อนรู้ว่าแม่ซักผ้าให้คนอื่นกินค่าจ้าง เธอไม่อยากให้ใครรู้ว่าแม่ตัวเองคือแม่บ้านรับจ้างรายวัน ช่วงบ่ายเพื่อนในกลุ่มส่งรูปมาในไลน์ เป็นภาพแม่ของแพรกำลังซักผ้าอยู่ข้างรั้วบ้านเจนวน พร้อมแคปชั่นล้อว่าขยันดีนะแม่ใครอะ แพรอ่านแล้วรู้สึกเหมือนโดนตบกลางหน้า มือกำโทรศัพท์แน่น หัวใจเต้นแรง หน้าแดงด้วยความอาย เย็นวันนั้นแพรกลับบ้านด้วยอารมณ์เต็มหัว เห็นแม่ยังนั่งพับผ้าอยู่หน้าบ้าน เหงื่อเต็มหน้าแต่ยังยิ้ม แพรเดินเข้ามาวางกระเป๋าดังปังแล้วระเบิดใส่แม่ทันที แม่จะซักผ้าให้ใครอีกนักหนา หนูอายเพื่อน แม่คิดบ้างไหมว่าหนูต้องเจออะไรบ้างที่โรงเรียน เสียงตะโกนดังก้องจนหมาข้างบ้านเห่าไล่ แม่วางผ้าช้าๆ เงยหน้ามองแพร แต่ไม่พูดอะไร ในมือล้านิดๆ เพราะแช่น้ำทั้งวัน แต่ยังยกมือไหว้ขอโทษเบาๆ แม่แค่อยากให้หนูมีค่ารถไปเรียนไงลูก คำนั้นเบากว่าลม แต่เจ็บยิ่งกว่าตะปูทิ่มใจแพร เธอนิ่งไปครู่หนึ่ง แต่น้ำเสียงยังแข็ง เลิกทำแบบนี้สักที ไม่งั้นหนูจะไม่กลับบ้านอีก พูดจบเธอเดินเข้าห้อง ปิดประตูดังปัง ทิ้งแม่ไว้กลางลานซักผ้าคนเดียว คืนนั้นไม่มีใครพูดอะไร บ้านเงียบสนิทจนได้ยินเสียงจักจั่นจากนอกนา แม่ยังคงพับผ้าเหมือนเดิม เรียงให้เรียบร้อยทุกชิ้น แม้จะไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ ลูกจะกลับมามองหน้าหรือเปล่า เย็นวันศุกร์หลังเลิกเรียน แพรกลับถึงบ้านพร้อมอารมณ์เสียเต็มหัว เธอสอบตกวิชาคณิต โดนครูดุหน้าเพื่อนทั้งห้อง พอเปิดประตูบ้านมา ก็เห็นแม่กำลังตากผ้าอยู่หลังบ้าน กลิ่นน้ำมันกล้วยทอดยังติดในอากาศ แม่เพิ่งกลับจากตลาด เหงื่อยังเปียกที่แผ่นหลัง พอเห็นลูกกลับมา แม่รีบหันมายิ้ม หิวไหมลูก แม่ทำข้าวผัดไข่ไว้นะ แพรไม่ตอบแค่เดินผ่านไปทางครัว เห็นข้าวผัดในจานเมลามีนเก่าๆ วางไว้พร้อมช้อน เธอมองแค่แวบเดียวแล้วเขวี้ยงกระเป๋าทิ้งตรงเก้าอี้ เสียงดังจนแม่หยุดมือจากราวผ้า หันมามองเงียบๆ แพรตะโกนออกมาเต็มเสียง เบื่อข้าวไข่ เบื่อบ้านโทรมๆเบื่อแม่ที่ไม่เคยทำให้ชีวิตหนูดีขึ้น ถ้าไม่มีแม่ ชีวิตหนูคงไม่ต้องอับอายขนาดนี้ แม่ไม่มีอะไรดีเลยสักอย่าง แม่มันไร้ค่า แม่ยืนนิ่ง เหมือนโดนฟ้าผ่ากลางอก คำว่าไร้ค่ามันดังอยู่ในหูแม่นานกว่าคำอื่น มือที่ถือผ้าหยุดค้าง แววตาเริ่มสั่น แต่น้ำตายังไม่ไหล แม่สูดหายใจลึกแล้วยิ้มบางๆแล้วพูดแค่คำว่า แม่เข้าใจลูก ไม่มีเสียงตะโกนกลับ ไม่มีคำแก้ตัว แม่แค่หันไปตากผ้าต่อ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่แผ่นหลังแม่ที่เคยยืดตรง วันนี้มันโค้งลงเล็กน้อย เหมือนโดนอะไรหนักๆถ่วงไว้กลางอก คืนนั้นแพรนั่งกินข้าวคนเดียวที่โต๊ะ แม่ไม่ได้มานั่งด้วย แค่เดินผ่านไปเดินมาเงียบๆ ข้าวผัดที่เมื่อเช้ายังหอม ตอนนี้เหม็นขมจนกินไม่ลง แต่แพรก็ฝืนกิน เพราะไม่อยากให้แม่เห็นว่าเธอเสียใจ แม่เข้าห้องเร็วกว่าปกติ ปิดประตูไว้เงียบๆ แพรเดินไปยืนหน้าห้องแม่อยู่พักหนึ่ง แต่ไม่กล้าเคาะ คำว่าไร้ค่ามันวนอยู่ในหัวแพรทั้งคืน แต่ปากก็ยังแข็ง ไม่ยอมพูดคำว่าขอโทษ ทั้งบ้านเงียบสนิท มีเพียงเสียงลมพัดกระดิ่งไม้หน้าบ้านดังเบาๆ แพรรู้สึกได้ว่า วันนี้ไม่เหมือนวันไหนที่ผ่านมาเลย แม่ที่เคยยอมฟังทุกคำด่า อาจกำลังไม่ไหวขึ้นมาจริงๆ แต่เธอไม่รู้เลยว่า คืนนั้นเป็นคืนสุดท้ายที่เธอจะได้ยินคำว่า แม่เข้าใจลูก เพราะบางคำพูด มันทำให้คนฟังเจ็บจนอยากหายไปทั้งชีวิต เช้าวันเสาร์อากาศเย็นสบาย แดดส่องลอดหน้าต่างบ้านไม้เป็นลายเส้น แพรลืมตาขึ้นช้าๆ ยังรู้สึกง่วงอยู่บ้าง เธอคิดในใจว่า เดี๋ยวแม่คงมาเคาะประตูเรียก แต่เสียงเคาะไม่มา เสียงแม่ก็ไม่มี ไม่มีเสียงกาต้มน้ำ ไม่มีเสียงช้อนกระทบจาน เงียบเกินไป จนแพรรู้สึกแปลกๆ เธอลุกจากที่นอน เดินไปเปิดประตูอย่างง่วงๆ ครัวว่างเปล่า ไม่มีหม้อข้าว ไม่มีจานข้าว กับข้าวไม่อยู่บนโต๊ะ เตาก็ยังเย็น เหมือนไม่มีใครใช้ แพรเดินไปรอบบ้าน ไม่เห็นแม้แต่เงาของแม่ รองเท้าแม่ก็หายไป ผ้าถุงแม่ที่ชอบแขวนไว้ก็ไม่มี เธอเริ่มใจสั่นเล็กน้อย รีบเดินกลับเข้าไปในห้องแม่ ประตูไม่ได้ล็อก แต่ข้างในว่างเปล่าเกินไป ผ้าห่มพับไว้เรียบร้อย หมอนจัดเข้ามุมเหมือนมีคนเตรียมไว้ก่อน แต่ไม่มีตัวคน ไม่มีเสียง ไม่มีจดหมายอธิบายอะไรเลย แพรเปิดตู้เสื้อผ้า เสื้อแม่เหลืออยู่แค่ไม่กี่ชุด ข้างในลิ้นชักมีแค่กระดาษแผ่นเล็กๆวางไว้ เป็นกระดาษโน้ตขาดขอบที่เขียนด้วยลายมือแม่ มีเพียงประโยคเดียว ตัวอักษรบรรจงแต่สั้นมาก แม่ขอหายไปเงียบๆสักพักนะลูก แค่ประโยคนั้นเดียว แพรก็นั่งทรุดลงตรงนั้น ขาอ่อน มือสั่น ตาเริ่มพร่า ลมหายใจหายไปครู่หนึ่ง น้ำตาเริ่มไหลโดยไม่รู้ตัว เธอพยายามกลั้นไว้แต่ก็ไม่ไหว เสียงร้องของเธอเบา แต่เต็มไปด้วยความสับสนทั้งหัวใจ เธอพยายามโทรหาแม่ กดเบอร์หลายครั้งติดกัน แต่โทรศัพท์ของแม่ปิดเครื่อง ไม่มีสัญญาณ ไม่มีเสียงตอบรับ แพรนั่งนิ่งอยู่ข้างเตียงนานนับชั่วโมง เหมือนเวลาหยุดเดิน เธอไม่รู้ว่าแม่ไปไหน ไม่รู้ว่าแม่ยังอยู่ดีไหม หรือจะกลับมาอีกหรือเปล่า ตอนบ่ายแพรออกเดินตามหา เริ่มจากตลาดที่แม่ไปทุกวัน ร้านกล้วยทอดที่เคยนั่ง พ่อค้าแม่ค้าเพียงแค่ส่ายหน้า ไม่มีใครเห็นแม่ตั้งแต่เมื่อวาน แพรเริ่มวิ่งตามถนนดินหน้าหมู่บ้าน น้ำตาไหลโดยไม่สนว่าใครจะมอง เธอเคยด่าแม่ทุกวัน เคยพูดแรงที่สุดเมื่อวานนี้ แต่ตอนนี้ เธอไม่อยากพูดอะไรอีกเลย อยากแค่เห็นแม่กลับมานั่งหน้าครัว แม้จะไม่พูดก็ยังดี เพราะบ้านที่ไม่มีแม่นั้น เงียบจนหัวใจเหมือนจะขาดลมหายใจไปด้วย เช้าวันอาทิตย์ แพรตื่นขึ้นมาแบบไม่มีแรง ทั้งคืนแทบนอนไม่หลับใจว้าวุ่น เหมือนจะร้องไห้ตลอดเวลา สิ่งเดียวที่วนอยู่ในหัวคือ แม่หายไปแล้ว เธอเดินออกจากบ้านตั้งแต่ฟ้ายังสลัว รองเท้าแตะคู่เก่ากัดส้นจนเจ็บ แต่เธอไม่สน แพรตรงไปที่ตลาดที่ที่แม่เคยขายกล้วยทอดทุกวัน เธอถามทุกคนที่เคยเห็นแม่ แม้แต่ลุงที่กวาดตลาด แต่คำตอบเหมือนกันทุกคน แม่เราหายไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ปกติแม่พูดดีมากนะยิ้มตลอดเลย วันก่อนยังให้กล้วยฟรีกับเด็กแถวนั้นอยู่เลย แพรนิ่งฟังแต่ละคำ รู้สึกใจสั่นไปหมด แม่ที่เธอเคยด่าว่าไร้ค่า กลับเป็นคนที่คนอื่นชื่นชม ทุกคนพูดเหมือนกันว่าแม่เป็นคนดี มีแต่เธอเท่านั้น ที่ไม่เคยเห็นคุณค่าของผู้หญิงคนนั้น เธอเดินต่อไปบ้านเจ๊นวล คนที่แม่เคยซักผ้าให้ เจ๊นวลเปิดประตูออกมาแล้วร้องอ้าวแพนหาแม่เหรอ แพรรีบพยักหน้า น้ำตาซึมอีกครั้ง เจ๊นวลพูดต่อทันที แม่หนูไม่มาเมื่อวานแปลกมากนะปกติไม่เคยขาด ก่อนจะพูดเสริมว่า แม่หนูเป็นคนขยันใจดีซักผ้าละเอียดไม่เคยบ่นสักคำ บางวันฉันให้ตังเพิ่มยังไม่รับบอกว่าเก็บไว้ให้หลานกินเถอะ แพรก้มหน้าน้ำตาหยดลงพื้นโดยไม่รู้ตัว เธอเดินต่อไปที่ร้านขายของชำเล็กๆตรงหัวมุมถนน ป้าเจ้าของร้านพูดทันทีที่เห็นเธอ แม่หนูน่าใจบุญนะบางวันซื้อของแล้วแบ่งขนมให้เด็กข้างทางตลอด แถมยังซื้อสบู่ให้ยายข้างบ้านประจำเลยทั้งที่ตัวเองแทบไม่มีจะใช้ แพรได้ยินแต่ละคำ เหมือนมีอะไรจุกอยู่กลางอก แม่ที่เธอเคยไล่ เคยด่า เคยพูดจาแรงใส่ กลับกลายเป็นคนที่ทุกคนรอบตัวรัก ชื่นชม คิดถึง เธอกลับมานั่งอยู่ริมคันนาที่แม่เคยนั่งซักผ้า สายลมพัดเบาๆ หญ้าเอ็นไปตามแรงลม แต่ใจเธอไม่ไหวแล้ว เธอนั่งกอดเข่า น้ำตาไหลไม่หยุด ร้องไห้ออกมาเงียบๆคนเดียว แม่เคยยืนอยู่ตรงนี้ เคยตากผ้าตรงนี้ เคยยิ้มให้เธอตรงนี้ แต่ตอนนี้ไม่มีแม้แต่เงาของแม่ให้เห็น เธอเพิ่งรู้ว่าคนที่มีค่าที่สุดในชีวิต คือคนที่เธอเคยพูดว่าไร้ค่าด้วยปากของตัวเอง เย็นวันนั้นฟ้าหม่นลงช้าๆ แพรเดินกลับบ้านคนเดียวด้วยใจหนักอึ้ง สองมือเปื้อนฝุ่น รองเท้าเต็มโคลน ตาแดงจากการร้องไห้ บ้านไม้หลังเดิมยังเงียบเหมือนเดิม แต่ไม่เหมือนเก่าอีกแล้ว เธอเปิดประตูเข้าบ้าน ไม่มีเสียงใครเรียกชื่อเธอ ไม่มีหม้อข้าว ไม่มีกลิ่นน้ำมัน ไม่มีแม้แต่เงาแม่ ทุกอย่างอยู่ที่เดิม แต่กลับรู้สึกเหงาเกินจะอธิบาย เธอเดินเข้าไปในห้องแม่เงียบๆ แสงแดดสุดท้ายของวันลอดช่องไม้เข้ามาบางๆ ในห้องไม่มีอะไรเปลี่ยน เตียงเก่า หมอนขาด กล่องเหล็กวางอยู่ตรงมุม แพรนั่งลงข้างเตียงไม่รู้ว่าทำไม น้ำตาก็เริ่มไหลอีกครั้ง เธอเอื้อมมือไปเปิดลิ้นชักโต๊ะเล็กๆข้างหัวเตียง ของข้างในมีไม่มากแค่ผ้าพันคอเข็มด้ายซองจดหมายเก่าๆ แต่มีสิ่งหนึ่งสะดุดตากล่องไม้ผูกยางรัดเก่าๆใต้ลิ้นชัก เธอค่อยๆหยิบขึ้นมาปัดฝุ่นเบาๆแล้วเปิดออก ข้างในเต็มไปด้วยเอกสารที่แม่เก็บไว้อย่างดี ซองเงินเล็กๆหลายซองเขียนไว้ว่า ค่าชุดรับปริญญาแพร เงินค่าหอเดือนแรก ค่าหนังสือสอบทุน แต่ละซองมีธนบัตรเก่าๆยับๆใส่ไว้ไม่เยอะแต่ดูตั้งใจเก็บ ด้านล่างสุดของกล่องมีจดหมายหนึ่งฉบับพับไว้อย่างเรียบร้อย กระดาษขาดขอบลายมือแม่เขียนเต็มหน้า แพรเปิดอ่านด้วยมือนิ่งๆแต่หัวใจเต้นแรงราวกับจะหลุดออกมา แม่ขอโทษที่ให้หนูเกิดมาในครอบครัวที่ไม่มีอะไรเลย แม่ขอโทษที่บางวันมีแค่ข้าวกับเกลือ แต่แม่อยากให้หนูได้เรียนได้โตได้เป็นคนเก่ง แม่ทำดีที่สุดเท่าที่แม่คนหนึ่งจะทำได้แล้วจริงๆแพรอ่านถึงตรงนี้ก็ปล่อยน้ำตาไหลเต็มหน้า มือสั่นเสียงสะอื้นดังขึ้นในห้องเงียบๆเธอกอดจดหมายไว้แน่นเหมือนกลัวว่ามันจะหายไป คำว่าไร้ค่าที่เคยพูดใส่แม่วันนี้มันย้อนกลับมาฟาดเธอแรงที่สุด แม่ที่เธอเคยผลักไส กลับเป็นคนที่คิดถึงเธอมากที่สุดแม้ไม่ได้พูดออกมา แม่ที่ไม่มีเฟซบุ๊กไม่มีโทรศัพท์ไม่มีคำหวาน แต่มีความรักมากกว่าทุกคนในโลกนี้รวมกัน แพรกอดกล่องไม้ไว้แน่นซบหน้าลงกับตักตัวเอง เสียงสะอื้นเบาๆดังก้องในห้องนานเป็นชั่วโมง เธอไม่ได้กลัวว่าแม่จะไม่กลับมา เธอกลัวว่าแม่จะกลับมาไม่ได้อีกต่างหาก คืนนั้นฟ้าครึ้มทั้งคืน เสียงฝนตกเบาๆดังอยู่ตลอด หยดลงหลังคาไม้เก่าเป็นจังหวะ แพรนั่งอยู่ข้างเตียงของแม่ มือยังถือจดหมายที่เพิ่งอ่านจบ น้ำตาไหลเงียบๆไม่หยุด เหมือนเปิดฝาที่เคยปิดมานาน กล่องไม้ใบเล็กวางอยู่ข้างตัว ข้างในยังมีเงินที่แม่เก็บไว้ในซองเขียนชื่อเธอ แพรเปิดแต่ละซอง หยิบธนบัตรเก่าๆมานับช้าๆ ไม่ใช่เพื่อดูว่ามีเท่าไหร่ แต่เพื่อรู้ว่าแม่รักมากแค่ไหน ทุกใบที่หยิบขึ้นมา เหมือนคำขอโทษที่แม่ไม่เคยพูด แต่กลับทำให้แพรอยากจะขอโทษแทบขาดใจ เธอไม่รู้จะเริ่มยังไง ไม่รู้แม่จะได้ยินไหม แต่เธอก็พูดเบาๆออกมาในห้องเงียบๆ หนูขอโทษนะ ประโยคนั้นเบามากไม่มีใครได้ยิน แต่เธอพูดออกมาจริงๆ เธอก้มหน้าร้องไห้เอาผ้าขนหนูซับหน้าแน่นแต่หยุดไม่ได้ ไม่มีเสียงตะโกนไม่มีคำด่าไม่มีความโกรธเหลืออยู่ในใจ มีแค่ความเสียใจที่เต็มไปหมดจนหายใจไม่ทัน แพรนั่งร้องอยู่ตรงนั้นนานเป็นชั่วโมง จนตาบวมคอแห้งเสียงสั่นแม้แต่จะพูดชื่อแม่ เธอไม่กล้าเดินไปไหนไม่กล้าหลับไม่กล้าปิดไฟ เธอกลัวว่าถ้าเธอหลับตา แม่อาจจะหายไปจากความทรงจำด้วย เช้าวันต่อมา ท้องฟ้ายังขมุกขมัว ไม่มีเสียงแม่ปลุกไม่มีกลิ่นกล้วยทอดไม่มีใครถามว่าจะเอาข้าวไหมลูก เธอลุกขึ้นมาเงียบๆหยิบผ้าถุงแม่ขึ้นมากอดไว้แน่น สีซีดกลิ่นแม่ยังติดอยู่บางๆแต่ไม่มีอ้อมแขนของแม่อีกแล้ว แพรเดินออกมาหน้าบ้านนั่งบนบันไดไม้เก่าๆ ตรงจุดที่เธอเคยนั่งด่าเคยตะโกนใส่แม่เสียงดัง วันนี้เธอนั่งคนเดียวไม่มีใครยืนอยู่ข้างๆไม่มีใครตอบกลับไม่มีคำว่าแม่เข้าใจลูกอีกต่อไป เธอเริ่มเข้าใจว่า คนเราไม่ได้อยากฟังคำขอโทษตอนที่สายไปแล้ว แม่ไม่ได้ต้องการให้เธอเปลี่ยนแม่แค่รอวันที่ลูกจะยิ้มให้เหมือนเดิม แต่มันไม่มีวันนั้นอีกแล้วถ้าแม่ไม่กลับมา3 วันหลังแม่หายไป บ้านทั้งหลังยังเงียบเหมือนเดิมของทุกอย่างยังอยู่ที่เดิม แต่ใจของแพรไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เธอหยุดตะโกนหยุดเหวี่ยงหยุดเปิดเพลงเสียงดัง เริ่มกวาดบ้านทุกเช้าตากผ้าหุงข้าวกินเอง เธอทำเหมือนที่แม่เคยทำให้ทุกวัน แต่ตอนนี้ไม่มีใครมานั่งกินด้วยแล้ว เช้าวันหนึ่งมีเด็กข้างบ้านวิ่งมาหน้าบ้าน ยื่นกระดาษแผ่นเล็กๆที่เขียนด้วยลายมือคุ้นตา แพรเปิดอ่านอย่างเร็วหัวใจเต้นแรงทุกคำ เป็นข้อความจากแม่ที่ส่งมาฝากผ่านร้านของชำในหมู่บ้าน แม่อยู่ที่กระท่อมหลังสวนท้ายทุ่งนาไม่ต้องห่วงแม่แค่อยากอยู่เงียบๆสักพัก แพรไม่รอช้าวิ่งออกจากบ้านทันที ฝุ่นเกาะขา รองเท้าและโคลนหัวใจเต้นเหมือนจะระเบิด เธอวิ่งผ่านทางเดิมที่เคยเดินกับแม่ตอนเด็กๆน้ำตาเริ่มไหลตั้งแต่ยังไม่เห็นกระท่อม กระท่อมหลังเล็กๆตั้งอยู่กลางสวนมะม่วงเก่า หลังคาสังกะสีฝาไม้มีควันเบาๆลอยออกจากหม้อหน้าบ้าน แม่กำลังนั่งหันหลังให้ถือไม้พายกวนอะไรบางอย่างในหม้อ ผ้าถุงเก่าผืนเดิม แผ่นหลังผอมบาง แต่ยังเหมือนแม่ทุกอย่าง แพรยืนอยู่ตรงนั้น น้ำตาไหลไม่หยุด แม่หันมาช้าๆ เหมือนรู้ว่าลูกมา สีหน้ายังใจดีเหมือนเดิม ไม่มีคำถาม ไม่มีคำว่าด่าแม่อีกแล้วเหรอลูก มีแค่รอยยิ้มที่บางเบา แต่ทำให้แพรร้องไห้เสียงดัง เธอวิ่งเข้าไปกอดแม่แน่น ตัวสั่น ปากพูดไม่ออก แม่ลูบหัวเธอเบาๆ มือที่เคยหยาบยังอ่อนโยนเหมือนเดิม แพรซบหน้าลงบนตักแม่เหมือนตอนเด็กๆ แล้วพูดออกมาทั้งน้ำตา แม่ขอโทษ ไม่มีคำอื่นอีกแล้ว ไม่มีคำอธิบาย ไม่มีแก้ตัว ไม่มีความดื้อ มีแค่คำขอโทษที่มาช้าแต่มาจากหัวใจจริงๆ แม่ไม่ได้ตอบว่าไม่เป็นไร ไม่ได้บอกว่าแม่ให้อภัย แม่แค่ลูบหัวเธอช้าๆแล้วพูดว่า หนูยังเป็นลูกแม่เสมอ สิ้นคำนั้นแพรปล่อยโฮอีกรอบ ไม่ใช่เพราะเสียใจ แต่เพราะโล่งใจ วันนี้เธอได้พูดคำที่เคยกลืนไว้มาทั้งชีวิต และแม่ก็ยังรับมันไว้โดยไม่เอาความ